ทำไมพี่เฟียสรู้
ไม่รู้จะพูดอะไรเลยเดียว
ไม่แต่โดมโดมเขาบอกว่าเป็นเพื่อนกันไปด้วยกัน
หายหมดเลยสมาธิคิดไว้
เออ
ครับผม
อ่าอ่าผมเลือกไม่ไม่รู้ยังไงไม่คบเพื่อนดีไหมครับพี่
เออยังไงอะไม่คบเพื่อนมันช่วยประหยัดอืม
ไม่จริงๆไม่ไม่ไม่จริงถ้าเกิดเอาง่ายๆนะผมว่านะถ้าเกิดจะจะรักษาช่วยลดโลกร้อนหรืออะไรก็ตามเนี่ยเริ่มจากเห็นค่าของสิ่งต่างๆรอบๆตัวก่อนเริ่มจากเห็นค่าจากใจก่อนว่าตรงนี้มีค่านะตรงนั้นมีค่านะตรงนี้มีค่านะมันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเออ
อื ม
พี่ผมผมพยายามจะสาระนะ โอ้ยตายกูชีวิต
กัง กังเข้าใจค่ะ
ครับผมเดี๋ยว
กังเข้าใจคุณพิสุทธิ์ค่ะ
ฮะ ก็พอตอนนี้พี่สุดเจอก้างไวพี่สุดจะกลายเป็นเด็กพิเศษแล้วครับผม ครับผมก็เนี่ยแหละเริ่มจากเห็นค่าทุกสิ่งทุกอย่างรอบๆตัวก่อนเมื่อเราเห็นค่ามันเราจะใช้มันอย่างรู้คุณค่าแค่นั้นแหละครับผม
เอ อโอ้ยปรบมือสิคะ ด้านหลังค่ะด้านหลังค่ะ บนเมนด้วยค่ะบนเมนด้านนั้นด้วยค่ะคุณคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่มีไม่มีมีแค่นี้
อ๋อป้าเมนอย่าไปเรียกสั้นๆว่าเมนตกใจหมด
มีแค่นี้
พี่ นี่เกือบเตรียมไฟเลยนะ
เกือบเผาแล้วนะ
นี่คือวิธีการดูแลสิ่งแวดล้อม
ครับ
แล้ววันนี้มีอะไรมาฝากแฟนๆด้วยเพราะว่านี่คืออาสาสมัครที่น่ารักมากเขาแบบลงทุนบางคนมานัดบ่ายสองมาเก้าโมงเช้า
โอ
ก็มี
้ ดีจังดีจัง
และเขาบอกว่าตั้งใจมาทำงานเลยอย่างวันนี้ลุลาก็ตั้งใจมาระบายสีโดยเฉพาะลงเครื่องจากสุวรรณภูมิเธอเพิ่งกลับมาจาก
เยอรมัน
เยอรมันเธอ
เยอรมัน
อ่า
ก็ดิ่งมานี่เลย
ใช่น่ารักมากน่า
สุดยอด
นะครับมีอะไรอยากจะฝากเรื่องของการดูแลสิ่งแวดล้อมกับแฟนๆได้หรือเปล่า
รักมาก ครับผมก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ก็คือเริ่มจากเห็นคุณค่าจากสิ่งต่างๆรอบตัวก่อนเมื่อเห็นคุณค่าคุณจะใช้มันอย่างรู้คุณค่าเท่านั้นแหละครับมันเป็นการหย่อนเมล็ดพันธุ์จิตสำนึกที่ดีในใจที่ดีที่สุดแล้ว
ครับ ครับ จ้ะโอเคครับ
อ่ะโดมครับผมโดม
ครับผมก็
ฝากถึงแฟนคลับเธอ
ก็ดีใจครับดีใจที่เห็นคนมาร่วมทำความดีกันเยอะแยะขนาดนี้นะครับ
อือ
ก่อนอื่นก็อยากให้ทุกคนตบมือตัวเองก่อนเก่งมากๆนะครับ แล้วก็อยากให้ สิ่งที่ทำในวันนี้เนี่ยมันทำให้ทุกคนมีความสุขนะครับแล้วก็เจอแต่สิ่งดีๆนะครับผม
อืมขอบคุณนะฮะอวยพร
เย้ขอบคุณครับ
ขอให้คุณทุกคนได้เจอคู่ดีๆหล่อๆรวยๆสวยๆพนมมือว่ะข้างหน้า เฮ้ยนี่เอาเล่นเธอเอาจริงเนี่ย ฉันชอบมากเลยเหมือนฉันเล่นลิเกอยู่คนดูจะเถียงกับฉันตลอดเวลาแกขอของแกเองหรือเปล่าแกขอของแกเองหรือเปล่า นะครับอ่ะก็เอาเป็นว่าวันนี้ขอบคุณทั้งสองศิลปินด้วยมีผลงานอะไรจะฝากเราเร็วๆนี้
ครับ
เออฝากผลงาน
เปล่า
อ่า
หน่อย
นิดนึง
ครับผมก็เมื่อกี้เราให้ฟังกันไปนะครับหนึ่งหัวใจนะครับแล้วก็เป็นหนึ่งเพลงที่อยู่ในอัลบั้มโปรเจกต์พิเศษสิบปี
ดมก่อนดมก่อนดมก่อน
The Star ด้วย ten Years of Love นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีเพลงรวมของ
อืม อืมอืม
The Star ด้วยสิบ สิบสิบปี
คอนเสิร์ตด้วยใช่ไหม
ใช่ฮะ
ใช่ครับมีเพลงรวมก่อนครับชื่อเพลงว่ารักของฉันนั้นคือเธอครับวันที่ยี่สิบสี่เมษายนนี้
เออ อืมเออ
ปล่อยแล้ว
นะครับจะมีปล่อยให้ฟังกันแล้วมี เอ็ม วี ด้วยแล้วก็
ครับ
มีคอนเสิร์ตจาก The Star ทั้งสิบปีนะครับห้าสิบชีวิต
โอ้โห
โอ้โห
แล้วเพลงเพลงเมื่อกี้นี้ร้องกี่ชีวิต
เอ่อ
ห้าสิบครับผม
ห้าสิบครับรักของฉันนั้นคือเธอ
ห้าสิบห้าสิบชีวิตในเพลงเดียว
ครับผมคนละคำ
ถูกต้อง
ครับคนละคำ
อะไรนะ
คนละคำ
นะฮะลอง
พูด เองนะ
ลองสลับกันอย่างเงี้ย
พูดเป็นขนมครกทาโกยากิไปได้คนละคำ
ครับผมก็ฝากด้วยแล้วกันครับ
ครับผม
แล้วคอนเสิร์ต
ครับผม
ครับ
คอนเสิร์ตนี้มีเมื่อไหร่ฮะ
ยี่สิบแปด
คอนเสิร์ต
ยี่สิบแปดมิถุนา
ปลายเดือนมิถุนายนครับผม
ยี่สิบแปดมิถุนายนตอนนี้ยังไม่ได้ไม่ได้ขายบัตร
ยังไม่เปิดครับเดี๋ยวใกล้จะเปิดแล้วอีกอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
ยังครับยังครับ
เยอะมากเลยอ่ะ
โอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อยากซื้ออ่ะ
เขาใช้คำว่าขยเยอเลย
มันได้
ดูดูเป็นคำไทยโบราณไม่ได้ยินมานาน
แต่เธอไม่ต้องกลัวคนแถวนี้คุ้นเคยดี
ว่า
เพราะพวกนี้เสร็จจากงานนี้เจอกันอีกทีหนึ่งกล่อมกรุงเลยนะจ๊ะ
โอ้ย อยากไปอยาก
นี่คอนเสิร์ตเขาน่าดูนะครับพี่เปียก
น่าดูมากไม่ได้บอกว่าไม่น่าดูน่าดูมาก
อยากพาแม่ไปดูจัง
ครับ
ยังไงต่อครับผม
แล้วก็วันนี้ขอบคุณทั้งสองคนมากเลยนะ
ครับ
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 ครับขอบคุณมาก
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
โอ้โหขอบคุณครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฝากฝากเพลงละครเรื่องน่ารักด้วยนะครับผมผมยังไม่ได้ฝากเลยวัน
อืม
อ่า
ที่ยี่สิบสี่เมษายนนี้ละครออนแล้วฝากเป็นละครด้วยครับผม
ครับ มีดาวน์โหลดดาวน์โหลดช่องทางไหมครับ
อ่าดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์หนึ่งสามสองของผมเองฮะ
ครับครับ
ครับผมของผมดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์ศูนย์เก้าเก้าแล้วกดโทรออกครับ
แล้วก็ของโดมคือ ครับผมก่อนโทรออกเติมตังค์ด้วยนะครับผม
เออ
ครับผม
นะ
นะครับขอบคุณมากนะฮะทั้งดิวและโดมครับ
ขอบคุณครับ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 
ขอบคุณครับขอบคุณครับแล้วเจอกันครับแล้วเจอกันครับผม
ขอบคุณครับ
โอเค